เอกสิทธิ์เฉพาะบุคคลผู้ทรงเกียรติระดับคุณ การครอบครองความสุขในการใช้ชีวิตสมบูรณ์แบบ สะท้อนวิสัยทัศน์และความสำเร็จทุกด้าน สู่ความเป็นสุดยอดเหนือระดับ คิว ทเวลฟ์ จุดสูงสุดแห่งเกียรติภูมิชีวิต ความหรูหราระดับ Super Exclusive ที่สุดแห่งความสมบูรณ์แบบ มนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำที่พาดผ่านคฤหาสน์ทุกหลัง สระว่ายน้ำระบบเกลือ ยาวตลอดโครงการ สองร้อยแปดสิบ เมตร ความหรูหราระดับซูพรีมรีสอร์ทที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์กับอาณาจักรส่วนตัว สไตล์โคโลเนียน สง่างาม ส่งคุณค่าแห่งรสนิยม สไตล์เมดิเตอร์เรเนียน อบอุ่น ภูมิฐาน สมบูรณ์แบบ ภายในคฤหาสน์ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ด้วยโถงสูง แปด เมตร เน้นความโอ่อ่า อลังการ ผสานความงดงามและความละมุนละไมของ Panoramic Living Room ได้ใกล้ชิดธรรมชาติจากทุกมุมมอง Dining Room ขนาดใหญ่ โอบล้อมด้วยสวนสวย รับรองแขกผู้มีเกียรติเพื่อการสังสรรค์แบบไม่มีขีดจำกัด ห้องครัวแนวคิดใหม่ ประโยชน์ใช้สอยครบครัน เพิ่มระบบตู้ wine cellar เพื่อความรื่นรมย์ในทุกโอกาสสำหรับคุณและแขกพิเศษของครอบครัว สระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลัง สามารถเดินเชื่อมไปสระว่ายน้ำส่วนกลางได้ Steaming Bathroom ห้องน้ำดีไซน์ใหม่ พร้อมอ่างจากุชี่ Shoes Room มุมโปรดที่เก็บรักษาของรักของสะสมสุดหวง พื้นที่สำหรับรถสุดรัก พร้อมประตูเปิดปิดอัตโนมัติ เพื่อความสะดวกสบายด้วยลิฟต์แก้ว ที่สุดแห่งนวัตกรรมบ้านเดี่ยว สะท้อนความเหนือระดับสมฐานะ Master Bedroom ที่เพิ่มพื้นที่และแบ่งสัดส่วนเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ Octagon Bedroom หรูหรา มีสไตล์ take view ได้รอบด้าน เหนือชั้นด้วย Glass Room ห้องรับรองมุมมองใหม่แนบชิดธรรมชาติ สามร้อยหกสิบ องศา ดื่มด่ำบรรยากาศได้ไม่สิ้นสุด จุดสูงสุดแห่งการครอบครองเพียง สิบสอง ยูนิต จุดสูงสุดแห่งเกียรติภูมิชีวิตระดับร้อยล้าน คิว ทเวลฟ์ ที่สุดแห่งความภาคภูมิใจจาก Quality House